การประชุมผู้ปกครองชั้นเรียนภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนบ้านสุขไพบูลย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครราชสีมาเขต 3 นำโดย นายสันติภูพิพักษ์โสภักดี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสุขไพบูลย์ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านสุขไพบูลย์ รวมทั้งสิ้น 17 คน ประกอบด้วย ผู้อำนวยการ 1 คน ข้าราชการครู 12 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน และอาสาสมัครชาวต่างชาติ 1 คน วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านสุขไพบูลย์ มุ่งพัฒนาคุณภาพวิชาการ สืบสานวินัย คุณธรรม จริยธรรม นำความปลอดภัย ใช้เทคโนโลยี มีสภาพแวดล้อมโดดเด่น มุ่งเน้นหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สีประจำโรงเรียน ชมพู ดำ อัตลักษณ์โรงเรียน กายอ่อนน้อม วาจาอ่อนหวาน จิตใจอ่อนโยน เอกลักษณ์โรงเรียน ชมพูดำนำความรู้คู่คุณธรรม ปรัชญาประจำโรงเรียน สุวิชาโนภวังโหติ แปลว่า ผู้มีวิชาดีเป็นผู้เจริญ คำขวัญประจำโรงเรียน สามัคคี มีวินัย ใฝ่วิชา พันธกิจโรงเรียน 1. พัฒนาผู้เรียนให้มีความพร้อมทางด้านสติปัญญา วินัย อารมณ์ และสังคม 2. เสริมสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา สถานศึกษาปลอดภัย พัฒนาสิ่งแวดล้อม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3. พัฒนาผู้เรียนระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาให้มีคุณภาพ อ่านออกเขียนได้ ใช้ภาษาอังกฤษ คิดคำนวณ การเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 4. ส่งเสริมการเรียนรู้แบบ Active Learning และบูรณาการประสานเครือข่ายการศึกษา โครงการและกิจกรรมภายในปีการศึกษา 2565 โรงเรียนบ้านสุขไพบูลย์มีการจัดกิจกรรมกีฬาสีภายในเป็นประจำทุกปี โดยมุ่งเน้นให้นักเรียนพัฒนาศักยภาพทางร่างกาย จัดกิจกรรมเดินทางไกลของลูกเสือสำรอง และกิจกรรมเดินทางไกลเข้าค่ายพักแรมของลูกเสือสามัญและลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ เพื่อสร้างระเบียบวินัยแก่ตัวผู้เรียน จัดกิจกรรมทัศนศึกษาให้แก่ผู้เรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ตามความเหมาะสมของระดับช่วงชั้นของผู้เรียน ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนเข้าร่วมการแข่งขันทักษะวิชาการ ระดับกลุ่ม ระดับเขต และสามารถชนะการแข่งขัน เข้าไปแข่งขันต่อในระดับภาคจำนวน 3 รายการ ได้แก่ การขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ ระดับชั้นป.1 ถึงป.6 การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภทสิ่งประดิษฐ์ ชั้นป.4 ถึงป.6 การแข่งขันสร้างสรรค์ผลงานคณิตศาสตร์ โดยใช้โปรแกรม GSP ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 มีการประสานงานขอความร่วมมือกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลดอนแขวน เพื่อให้บริการด้านสุขภาพอนามัย ส่งเสริมสุขภาพร่างกายและจิตใจของผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เช่น วันเข้าพรรษา วันวิสาขบูชา วันมาฆบูชา เป็นต้น และให้ความสำคัญในการจัดกิจกรรมวันสำคัญอื่นๆ เช่น วันแม่แห่งชาติ วันเฉลิมพระชนมพรรษา วันเด็กแห่งชาติ เป็นต้น พานักเรียนเข้าร่วมงานปริวาสกรรม ณ วัดดอนแขวน เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ทำบุญกับพระสงฆ์ด้วยการให้ทาน ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมแก่ตัวผู้เรียน จัดทำโครงการส่งเสริมสุขภาพด้วยหลัก10 อ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้สมบูรณ์แข็งแรง ทั้งร่างกาย อารมณ์ และสังคม ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน โดยสนับสนุนให้ผู้เรียนเข้าร่วมทดสอบ วัดความรู้ระดับชาติ RT NT ONET 100% ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนด้านกีฬา เข้าร่วมการแข่งขันในงานกีฬากลุ่มนักเรียน จัดการแข่งขันทดสอบความสามารถด้านคณิตคิดคำนวณครั้งที่ 3 ซึ่งได้รับความสนใจจากโรงเรียนต่างๆ ในเขตพื้นที่การศึกษาเป็นอย่างมาก ร่วมทำการแสดงในงานฉลองชัยชนะท้าวสุรนารี อำเภอเสิงสาง ในชุดการแสดงสืบสานตำนานเมืองย่า ร่วมงานประเพณีสงกรานต์ของหมู่บ้านสุขไพบูลย์เพื่อสานสัมพันธ์กับชุมชนให้แน่นแฟ้น มีการส่งเสริมพัฒนาบุคลากรภายในโรงเรียนให้มีความรู้ความสามารถเพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน มีการสนับสนุนส่งเสริมด้านคุณธรรมจริยธรรม โดยให้คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมถึงนักเรียนเข้าร่วมสอบพระปริยัติธรรมสนามหลวง ส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้เรียนดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยการร่วมอบรมทำแปลงเกษตรโคกหนองนาโมเดล ผลงานแห่งความภาคภูมิใจ ภายในปีการศึกษา 2565 นักเรียนโรงเรียนบ้านสุขไพบูลย์ได้รับรางวัลเหรียญทอง การขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ ระดับชั้นป.1 ถึงป.6 รางวัลเหรียญทอง การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภทสิ่งประดิษฐ์ ชั้นป.4 ถึงป.6 ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันสร้างสรรค์ผลงานคณิตศาสตร์ โดยใช้โปรแกรม GSP ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง การสวดมนต์ทำนองสรพัญญะ ชั้นมัธยมศึกษา ระดับจังหวัด นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีผลคะแนนสอบ Reading Test หรือ RT เพื่อประเมินความสามารถในการอ่าน ซึ่งคิดเป็นคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 80.18